เอเชียจะครองโลก ไทยหลุดกลุ่ม คือตอนแรกเมื่อตอนแรกตอนที่เราดูว่ามี geopolitics แล้วเงินลงทุนจะมาในประเทศไทยเราก็ตื่นเต้นว่าเฮ้ยประเทศไทยแน่นอนประเทศไทยแน่นอนไอ้ทุกอย่างที่เราคิดว่าประเทศไทยมีมาเลเซียเขาก็มีเวียดนามเขาก็มีโอกาสที่เราจะคว้าจากเหตุการณ์ตรงนี้มันมีหลายคำตอบถ้าบอกว่าในฐานะอาเซียนภูมิภาคเรามีโอกาสแน่นอนแต่ในฐานะชาติของเราเนี่ยเรายังมีเรื่องต้องปรับตัวเยอะเพราะว่า ข้อได้เปรียบของเราก็ไม่ได้ต่างกับข้อได้เปรียบของมาเลเซียหรือประเทศอื่น ถ้าประเทศไทยถ้าวางตัวดีๆเนี่ยก็จะมีโอกาสได้จากทั้งสองฝ่ายซึ่งผมก็มองว่ารัฐบาลไทยก็วางตัวได้ดีนะครับก็ไม่ได้โน้มเอียงไปทางฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเข้าร่วมกับทั้งสองฝ่ายเราก็อยู่ในจุดที่ทั้งสองฝ่ายเขาก็อยากได้เรานะครับในทางการเมืองเนี่ยเขาน่าจะอยากได้เราแต่ว่าถ้าในทางถ้าจะมาลงทุนเรื่องเทคโนโลยีเนี่ย มันมีประเทศอื่นที่เขาน่าจะอยาก ที่มีความพร้อมมากกว่าเรา
งาน Follow the Future 2024 เปิดขายบัตรแล้ววันนี้ซื้อบัตรได้ที่ Zip Event
อย่างผมก็ต้องบอกว่าเมื่อก่อนตอนผมเรียนหนังสืออยู่ที่อเมริกานะครับผมเคยสั่ง MacBook จาก Apple แล้วสิ่งนี้ผมก็เฉยๆมาก นะครับมันส่งมาผมสั่งในเว็บไซต์ apple.com แล้วพอผมได้เนี่ย มันใส่กล่องแล้วส่งมาจากประเทศจีนซึ่งตอนนั้นมันยังไม่มีปัญหาระหว่างจีนกับอเมริกาผมแปลกดีนะเราสั่งจาก Apple ที่อเมริกาแต่ว่ากล่องมันส่งมาจากประเทศจีนนะครับก็ในตอนนั้นก็แปลกดีแล้วก็ไม่ได้ติดใจอะไรนะครับแต่พอมาในยุคปัจจุบันเนี่ยแน่นอนครับว่า มันก็เริ่มมีความกลัวว่าถ้า MacBook ถ้าผลิตที่ประเทศจีนส่งไปที่อเมริกาหรือเจอภาษีเจออะไรพิเศษใช่ไหมครับมันก็เป็นเรื่องปกติที่เขาจะต้องย้ายแหล่งผลิตมาที่ประเทศต่างๆที่ออกมาจากประเทศจีนมากขึ้นแล้วก็ประเทศไทยเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ มันตอนนั้นเราก็คาดหวังว่าเขาน่าจะเลือกประเทศไทยเขาน่าจะเลือกประเทศไทยสุดท้ายก็เลือกหรือไม่ได้เลือกไม่รู้แต่ก็ไม่ได้มีการประกาศใหญ่โตนะครับตอนนั้นมันก็มีเขาก็เล็งกันว่าสุดท้ายจบไงว่าตัว MacBook เนี่ยตัวแล็ปท็อปเนี่ยน่าจะไปที่ประเทศไทย นะครับอันนี้ผมว่าก็เป็นประเด็นที่ น่าสนใจนะครับแล้วก็อีกมุมหนึ่งที่น่าสนใจก็คือว่าเรื่องของชิปของ NVIDIA เนี่ยที่ขายเข้ามาในเมืองจีน ไม่ได้นะครับตอนนั้นมันก็มีอยู่ช่วงหนึ่งที่เราก็ได้ยินว่ามันก็มีนักลงทุน ของประเทศจีนที่พยายามจะมาตั้ง Data Center ในประเทศไทย แล้วก็ซื้อชิปจาก NVIDIA เพื่อให้พวกธุรกิจในจีนเนี่ยเขารีโมทมาใช้ มันคือผมว่ามันมีมิติหลายมิติที่
อืม
เราสามารถได้ประโยชน์ได้แต่ผมก็ต้องแจ้งคุณกีตาร์ว่าทุกมิติที่ผมพูดมาเนี่ย มันไม่ได้ยูนิคสำหรับประเทศไทยเขาจะไปทำที่เวียดนามเขาจะไปทำที่มาเลเซีย ก็ได้ แต่ว่าถ้าเป็นเมื่อ 35 ปีแล้วเขาจะเลือกประเทศไทยแน่นอนเขาจะไม่มีตัวเลือกอื่นคือทุกอย่างเนี่ยจนคือตอนแรกเมื่อตอนแรกตอนที่เราดูว่ามี geopolitics แล้วเงินลงทุนจะมาในประเทศไทยเราก็ตื่นเต้นว่าเฮ้ยประเทศไทยแน่นอนประเทศไทยแน่นอนประเทศไทยแน่นอนแต่ว่าพอผ่านมาเนี้ยมันผ่านมาหลายปีแล้วเราก็เริ่มคิดว่าไอ้ทุกอย่างที่เราคิดว่าประเทศไทยมีมาเลเซียเขาก็มี เวียดนาม เขาก็มีนะครับประเทศอื่นเขาก็มีแล้วก็ประเทศเหล่านี้ตอนหลัง แล้วผมก็พยายามไปศึกษาดูนะว่า อย่างประเทศไทยเราอ่ะก็ประกาศเข้าร่วม BRICS เราประกาศเป็นกลางเราประกาศเราเป็นกลางเราอยู่ตรงกลางระหว่างจีนกับสหรัฐเราเป็นมิตรกับทั้งสองฝ่ายซึ่งตอนแรกผมก็คิดน่าจะเป็นจุดแข็งของเราที่เรามีลักษณะ เราไม่เลือกข้างแต่พอผมเริ่มไปศึกษามากขึ้นก็เฮ้ยประเทศอื่นมันก็ไม่เลือกข้างเหมือนกับเรานั่นแหละ ตอนแรกผมก็คิดว่าสิงคโปร์เลือกข้างไปแล้วสุดท้ายสิงคโปร์ก็นายกคนใหม่ก็ประกาศว่าเราไม่ได้เลือกข้างเราอยู่ตรงกลางระหว่างจีนกับสหรัฐตอนนี้ทุกประเทศใช้ position นี้หมด ซึ่งไอ้การที่บอกว่าเราไม่เลือกข้างเนี่ย น่าจะไม่ใช่จุดแข็งครับเพราะมันไม่มีใครเลือกข้างนะครับแต่ว่าถ้าเลือกข้างอย่างชัดเจนผมว่าก็ อย่างไต้หวันมั้งที่ มันคงเลือกทางอื่นไม่ได้นะครับเลือกข้างอย่างชัดเจนก็คงมีไต้หวันน่ะหรืออาจจะเป็น ญี่ปุ่นที่เขามีสนธิสัญญาอะไรกับสหรัฐเรื่องความมั่นคงอยู่ทำให้เขาอาจจะไม่มี choice ว่า อะไรอย่างเนี้ยนะครับ แต่ถ้ากลับมาบอกเรื่อง geopolitics ก็คือมัน เรื่องพวกอาเซียนได้อานิสงส์มากแต่ว่าไม่ใช่ ประเทศไทยไม่ได้เป็น choice เดียวแล้วถ้าเราไม่มี ความพร้อมมากขึ้นเนี่ยถ้าเราไม่มีความพร้อมมากขึ้นนะครับมันก็ ไม่สามารถที่จะ มีอะไรจุดเด่นอะไรขึ้นมาได้นะครับ
หรือว่ากระทั่งจะคว้าโอกาสจากสิ่งที่ เป็น สิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะจาก geopolitics ที่มันอาจจะขัดแย้งแล้วก็รุนแรงมากขึ้นด้วยนะคะแต่ว่าคือถ้ามองในแง่ของเทรนด์หรือว่าแนวโน้มเรื่องของ geopolitics นะคะอาจารย์อาทิตย์มองเห็นไหมว่าปัญหานี้มันอาจจะยังคงอยู่ไปอีกยาวนานนะคะมหาอำนาจ เบอร์1เบอร์2ของโลกเนี่ยเขายังจะแย่งชิงความเป็นหนึ่งกันไปอีกยาวนะคะเรายังมีเวลาในการปรับตัวนะคะในการที่จะพยายามที่จะ รับมือกับสิ่งที่เกิดขึ้นด้วยนะคะแล้วก็อาจจะคว้าโอกาสได้จากสิ่งที่เกิดขึ้นด้วยหรือเปล่านะคะเขาจะขัดแย้งกันแนวโน้มรุนแรงมากแค่ไหนการแย่งชิงความเป็นหนึ่งระหว่างจีนกับอเมริกา
คือ โอเค คือถ้ามองอันนี้พูดในนามส่วนตัวนะครับนะครับอันนี้เพราะว่าทาง คือต้องบอกทางองค์กรสภาเราก็ไม่ได้ดูเรื่องความขัดแย้งหรือไม่ได้เลือกข้างแต่ถ้ามองในมุมมองส่วนตัวเนี่ยคิดว่า เรื่องนี้คงยาวยาวเป็นแบบ เป็นร้อยปีหรือหลายสิบปีเลยก็ได้แล้วก็จุด คือเรื่องนี้คงเป็นร้อยปีนะครับแล้วก็100ปีหมายถึงว่า ถึงแม้ว่าถ้าเรามองว่าสมมุติ if ใหญ่ถ้าจีนแซงขึ้นมาได้นะครับการที่สมมุติถ้าวันหนึ่งที่จีนแซงขึ้นมามันก็ไม่ได้แปลว่าอเมริกาล้มลงไปใช่ไหมครับคืออเมริกาก็จะเป็นเบอร์2แล้วก็เบอร์2เขาก็ มันไม่ยอมแพ้เราต้องพูดถึงสมมุติเราพูดถึงการเปลี่ยนผ่านของแต่ละยุค นะครับคือถ้าการเปลี่ยนผ่านยุคที่สหรัฐขึ้นมาเนี่ยตอนที่สหรัฐขึ้นมาเนี่ยมันขึ้นมาเพราะว่าหลังจากสงครามโลกครั้งที่2หรือหลังจากสงครามโลกคือตอนที่หลังจากสงครามโลกครั้งที่1เนี่ยสหรัฐยังไม่ได้ขึ้นมาอย่างเต็มตัวแต่ว่าหลังจากสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยคือต้องบอกยุโรปมันย่อยยับไป จากการบุกของเยอรมัน สหรัฐเลยขึ้นมาเหมือนกับว่าขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งแบบไม่มีที่2ไม่มีที่2ที่2อาจจะมีแค่สหภาพโซเวียตแต่ก็คานกันไปจนสหภาพโซเวียตก็มีปัญหาไปแต่ว่ารอบนี้คือสมมุติว่าถ้าจีนแซงขึ้นมาได้เนี่ยมันก็ไม่ได้แปลว่าสหรัฐจะต้องแบบล้มลงไปอย่างฝรั่งเศสหรืออังกฤษที่ต้องล้มไปอย่างนั้นน่ะเขาก็ยังมีของเขามันก็คงต้องมีการ มันก็คงมีเรื่องราวอย่างนี้ต่อไปนะครับแต่ว่าโอกาสที่ผมบอกว่าคือบอกโอกาสที่เราจะคว้าจากเหตุการณ์ตรงนี้ มันมีหลายคำตอบถ้าบอกว่าในฐานะอาเซียนภูมิภาคเรามีโอกาสแน่นอนแต่ในฐานะชาติของเราเนี่ยเรายังมีเรื่องต้องปรับตัวเยอะเพราะว่า ข้อได้เปรียบของเราก็ไม่ได้ต่างกับข้อได้เปรียบของมาเลเซียหรือประเทศอื่นนะครับแต่ถ้าในฐานะของปัจเจกบุคคลว่าพวกเราเนี่ยนักลงทุนเรามีเงินเราจะไปลงทุนที่ไหนผมว่ามีโอกาสเยอะมากอันนี้กลับมาอีกมุมหนึ่งนะในฐานะคนไทยไม่ว่าในฐานะประเทศเนี่ย มันมีโอกาสที่จะต้องดูอีกเยอะนะครับแล้วก็อีกมุมหนึ่งคือถ้าประเทศไทย ถ้าวางตัวดีๆเนี่ย ก็จะมีโอกาสได้จาก ทั้งสองฝ่ายซึ่งผมก็มองว่า รัฐบาลไทย ก็วางตัวได้ดีนะครับก็ไม่ได้โน้มเอียงไปทางฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเข้าร่วมกับทั้งสองฝ่ายนะครับแล้วเราก็อยู่ในจุดที่ทั้งสองฝ่ายเขาก็อยากได้เรานะครับ
ค่ะ
แต่ว่าอันนี้คือว่าในทางการเมืองเนี่ยเขาน่าจะอยากได้เราแต่ว่าถ้าในทางถ้าจะมาลงทุนเรื่องเทคโนโลยีเนี่ย
ส่วนที่เป็น
มันมีประเทศอื่นที่เขาน่าจะอยาก ที่มีความพร้อมมากกว่าเรา
อืมชัดเจนมากนะคะแต่คือในทางความร่วมมือทางการเมืองนะคะซึ่งมันอาจจะนำไปสู่เรื่องของความร่วมมือในทางเศรษฐกิจด้วยนะคะดูเหมือนว่าเราก็มีความพยายามอยู่เหมือนกันนะคะเราสมัครเข้ากลุ่ม BRICS นะคะขณะเดียวกันเราก็สมัครเข้าเป็น member ของ OECD ด้วยนะคะส่วนนี้ อาจารย์อาทิตย์มองยังไงบ้างบทบาทของเราใน BRICS
คือผมจะพูดอย่างนี้นะครับคือว่า คือเวลาเราดูการแสดงจุดยืนของประเทศไทยเนี่ยถ้าเรามองไอ้เรื่องภาพใหญ่ที่เป็นยุทธศาสตร์ระดับโลกเลยประเทศไทยเนี่ย เก่งมากไม่มีประเทศไทยสู้ได้เลยนะครับเรา เป็นกระทรวงต่างประเทศเราวางตัวดีมาตั้งแต่สมัย เรียกว่ากรุงรัตนโกสินทร์ ตอนต้นนะครับที่เราก็ รอดพ้นจากการ เป็นเมืองขึ้นของทั้งฝรั่งเศสและอังกฤษได้นะครับจนมาถึงสงครามโลกครั้งที่2ในที่เรา เป็นผู้ชนะสงครามได้ยังไงผมว่าทั้งโลกยังงงอยู่ผมก็กลับมาบอกอันนี้คือประเทศไทยถ้ายุทธศาสตร์ระดับเนี้ยไม่มีชาติไหนที่ แพ้ประเทศไทยนะครับตอนนี้ผมเรียนอยู่ที่อเมริกานะ มันยังอยู่ในประวัติยังต้องเรียนเกี่ยวกับประเทศไทยเลยว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่ วางตัวด้านยุทธศาสตร์ตรงเนี้ยอันนี้บอกว่าถือว่าเก่งมาก ผมไม่รู้ว่าใครเป็นคนกำหนดนะแต่เก่งจริงๆอันนี้พูดถึงเรื่องที่เก่งนะแต่ถ้ากลับมาเรื่องที่แบบเฉพาะจุดบอกว่าแล้ววาง เวลาไปต่อรองทางเทคโนโลยีกับประเทศอื่นเนี่ย เราไม่ได้เก่งคือหมายความว่าอย่างถ้าผมดูว่าอย่างของเวลาเราเจรจา FTA หรือเราเจรจาอะไรเนี่ยเราก็จะเห็นว่าไอ้ข้อต่อรองของมาเลเซียข้อต่อรองของเวียดนามเนี่ยมีข้อสงวนเอาไว้เพื่อปกป้องเศรษฐกิจหรือธุรกิจในประเทศเขาอย่างเช่นเวียดนามก็จะบอกว่าถ้าคุณ เวียดนามก็บอกเขาขอสงวนสิทธินะเขาขอมีสิทธิที่จะเรียกร้องให้อย่าง Google หรือ Apple หรือ Facebook เนี่ยเมื่อใหญ่พอจะต้องมาตั้งนิติบุคคลในประเทศฉันฉันจะได้กำกับดูแลฉันขอสงวนสิทธินี้ไว้ ฉันขอสงวนสิทธิอย่างเวียดนามก็จะมี ประเทศไทยก็จะอันนี้ก็จะเป็นถึงว่าถ้าลงมาเฉพาะทางประเทศไทยจะไม่มี ประเทศไทยก็จะไม่ได้มีข้อสงวนนี้ผมว่าอาจจะเป็นไปได้ว่าไอ้ field ดิจิตอลนี่อาจจะเป็นเรื่องใหม่ว่าเรายังอาจจะยังไม่ได้มีชั้นเชิงยังไม่ได้รู้ในการเจรจาแต่ในขณะนี้ว่าการเจรจาภาพใหญ่แบบ geopolitics แล้วอันนี้ประเทศไทยเก่งมาก นะครับหรือแม้แต่ยกตัวอย่างกลับมาเรื่องของ AI อีกเรื่องหนึ่งนะครับประเด็นตรงนี้ ที่เราเห็นว่าหลายๆประเทศเขามีคืออย่าง เกาหลีใต้นะครับเยอรมนีออสเตรเลียหรือ20กว่าประเทศเขาจะมีกฎหมายนี้ว่า Data Localization ซึ่งเป็นกฎหมายที่บอกว่า นี่คือข้อมูล ที่สำคัญที่ห้ามออกนอกประเทศ อย่างเกาหลีมีเขาบอกว่าข้อมูลแผนที่ห้ามออกนอกประเทศ นะครับหรืออย่างผมจำไม่ได้ประเทศออสเตรเลียหรืออะไรเนี่ยเขาจะบอกว่าข้อมูลการเงินห้ามออกนอกประเทศข้อมูลสุขภาพห้ามออกนอกประเทศสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยคือทันทีที่มันมีกฎหมายเหล่านี้ออกมาเนี่ยก็คือว่าข้อมูลเหล่านี้จะต้องอยู่ในประเทศละแล้วใครจะมาทำ AI ในด้านนี้จะต้องมาตั้งอยู่ในประเทศ จะต้องมาตั้งอยู่ในประเทศแล้วจะไปตั้งที่ต่างประเทศไม่ได้นะครับเพราะข้อมูลห้ามออกนอกประเทศอันนี้มันจะเป็นการดึงดูดเงินลงทุนเข้ามาแล้วทุกประเทศก็ ทำกันแต่ประเทศไทยเราเอ๊ะเรื่องนี้ประเทศไทยเราก็แบบ ไม่ทำคือผมรู้สึกว่าพอมาไอ้เรื่องไอ้การเจรจาต่อรองในเรื่องของเทคโนโลยีเราอาจจะยังไม่ได้มีชั้นเชิงเท่ากับ ประเทศอื่นหรือมีความเกรงใจเพราะประเทศอื่นเนี่ยกล้าที่จะมีจุดยืนที่ ที่แข็งนะครับอันนี้ที่กลับมา มองตรงนี้แต่ถ้ากลับมาบอกว่าเอ๊ะแล้วอันนี้ก็เลยกลับมาบอกว่า เพราะว่าอย่าง คือไอ้จุดยืน ในการเจรจาระหว่างประเทศอย่างเนี้ยนะครับผมก็เห็นว่าอย่าง หรือแม้กระทั่งเวลาเราเจรจาเข้าร่วมกับจำไม่ได้ RCEP หรืออะไรเนี่ยซึ่งเขาก็จะมี เงื่อนไขบอกว่าทุกประเทศที่เข้าร่วมห้ามคิดภาษีดิจิทัลหรือห้ามคิดอะไรนะครับซึ่งประเทศไทยส่วนใหญ่เนี่ยบางครั้งอ่ะ คือเวลาการเจรจาพวกนี้มันจะมีมุมมองที่บอกว่า เงื่อนไขเนี้ยถ้ายอมเนี่ยประเทศใหญ่ได้เปรียบประเทศเล็กเสียเปรียบแต่ในหลายครั้งประเทศไทยจะไปอยู่ข้างประเทศใหญ่ซึ่งผมก็ไม่เข้าใจคือถ้าบอกมันเป็นเรื่องเฉพาะทางผมว่าอาจจะเป็นว่าเราอาจจะยังไม่ถนัดเรื่องของการเจรจาที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีก็ได้แต่ถ้าในเรื่อง geopolitics ระดับโลกเราโคตรเก่งเลยผมว่าไม่มีประเทศไหนทำเหมือนเราได้นะครับ
ค่ะ งั้นคือการที่จะเข้า BRICS เข้า OECD นะคะ ด้วย status แบบนั้นเนี่ย อาจารย์อาทิตย์ก็มองว่าเราก็คือพยายามที่ balance ความสมดุลได้ถูกแล้วล่ะ เรื่องของการเมืองถูกไหมคะ แต่ว่าเรื่องของเทคโนโลยีเนี่ย เรายังต้องเรียนรู้อีกเยอะ ต้องพัฒนาอีกเยอะ
ถูกเพราะว่าอันนี้เราก็ต้องพูดจริงๆก็คืออันนี้มันเป็นสิ่งที่ คนที่ศึกษาประวัติศาสตร์ก็รู้ว่าสิ่งที่แน่นอนที่สุดคือความเปลี่ยนแปลงนะมันไม่มีใครที่อยู่ ตลอดกาลไม่มีประเทศไหนหรืออาณาจักรไหนที่อยู่ตลอดกาลทุกอย่างมันมีการเปลี่ยนแปลงนะครับแล้วก็แต่ละอายุของอาณาจักรเนี่ยมาประมาณ100ปีนะ จนมาถึงตอนนี้แล้วยุคของอเมริกานี่ก็ถือว่าประมาณแบบ100กว่าปีนานมากแล้ว แล้วเราก็ดูตัวเลขสมมุติถ้าผมดูเองนะอันนี้ไม่ได้พูดในมุมมองสภานะผมพูดในตัวเองผมดูไอ้ประเทศที่ อยู่ใน BRICS ทั้งจำนวนประชากรและการเติบโตของ GDP อ่ะอีกประมาณในช่วงชีวิตของพวกเราอ่ะผมว่าในประมาณ5ปี10ปีเนี่ย GDP รวมเขาก็ใหญ่กว่าไอ้กลุ่มอีกประเทศทางยุโรปตะวันตกหรือญี่ปุ่นหมดละ คือโลกมันกำลังจะพลิกคือผมว่าอันนี้มันเป็นยุคที่พวกเรา จะต้องมันเป็นเรื่องที่บอกว่า มันยอมรับได้ยากหรือมันคิดภาพได้ยากว่าเพราะพวกเราเนี่ยโตขึ้นมาในยุคที่เราอาจจะเห็นว่าฝรั่งเก่ง ญี่ปุ่นเก่งเขารวยเทคโนโลยีมาจากพวกเขาแต่ใช้คำว่า เผลอแป๊บเดียวแค่ไม่กี่สิบปี มันเปลี่ยนยุคแต่นี่มันเป็นสิ่งที่ ถ้าไม่ได้ศึกษาจริงๆมันเห็นยาก มันเห็นยากแล้วก็มันเชื่อยากมากแต่ถ้าดูตัวเลขแล้วจะเชื่อ แต่บางคนเห็นตัวเลขเราก็ไม่ยอมรับอีกเพราะมันยอมรับไม่ได้ว่าตอนเราเกิดมาโลกมันเป็นอีกอย่างหนึ่งแล้วตอนไปแล้วมันจะเปลี่ยนเป็นอีกอย่างหนึ่ง นะครับผมก็เลยคิดว่าไอ้การที่ประเทศไทยวางอย่างนี้คือ ถูกต้องแล้วนะครับเพราะว่ามันเป็นการบอกว่า เราก็อยู่ทั้งฝั่งของคนที่มีกลุ่มที่มีอำนาจอยู่ในปัจจุบัน กับกลุ่มที่ต่อไปในอนาคตจะมีอำนาจขึ้นมาสมมุติในกรณีที่ไม่เกิดภัยพิบัติหรือสงครามโลกก่อนนะถ้าเกิดสงครามโลกก่อนก็ไม่รู้จะเป็นยังไง คือเราก็อยู่จุดตรงกลางระหว่าง คือเราอยู่ก็ได้ทั้งสองฝั่งนะครับ
ค่ะ แต่ว่าท้ายที่สุดนะคะในห้วงที่โลกกำลังจะเปลี่ยนนะคะ ตัวเลขมันบ่งชี้มานะคะ เท่าที่อาจารย์ศึกษาเนี่ยนะคะตัว เราเนี่ย ทำอะไรได้บ้างนะคะในห้วงที่โลกกำลังจะเปลี่ยน อะไรที่เราไม่ควรจะทำอีกต่อไปแล้ว และอะไรที่เราต้องเร่งมือทำอย่างด่วนเลยนะคะ เพื่อที่จะเกาะขบวนกับ โลกใหม่ที่มันกำลังจะเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะมาถึงค่ะอาจารย์
คือผมว่าคำถามนี้เป็นคำถามที่ดีมากนะครับผมว่าตอนนี้อย่างที่ผมแจ้งว่า ผมต้องชื่นชมประเทศไทยในเรื่องนโยบายต่างประเทศโคตรเก่งเลยเก่งตั้งแต่สมัยอยุธยาจนถึงปัจจุบันแล้วนะไอ้เรื่องที่บอกว่าเราไปเลือกข้างไงเนี่ยผมจะไม่เถียงนะอันนี้เก่งมาก แต่ว่าในทางกลับกันเนี่ยมันมีหลายๆอย่างที่เราเห็นในตัวเลขนี้ก็คือว่า สมมุติถ้าเรามองในข้างหน้าเนี่ยนะสมมติเรามอง5ประเทศที่เศรษฐกิจใหญ่ที่สุดในโลกอ่ะ4ใน5ประเทศอ่ะมาจากเอเชีย ถ้าผมจำไม่ผิดนะ จะมีจีน อินเดีย ญี่ปุ่น แล้วก็อินโดนีเซีย4ประเทศ มีประเทศเดียวคืออเมริกาเท่านั้นที่มาจากชาติตะวันตก เพราะฉะนั้นคือพูดง่ายๆคือคนที่มีเงินในชาติมหาอำนาจมันจะเปลี่ยนเป็นชาติเอเชีย แล้วเราก็จะเห็นว่าประเทศหลายๆประเทศในอาเซียนเนี่ย อย่างเช่นมาเลเซีย เวียดนามเนี่ยมันจะเติบโตเข้ามาเป็น top ของโลก แต่ว่าตัวเลขที่น่ากลัวมากที่ IMF predict มาคือประเทศไทยอยู่ที่เดิม เพราะฉะนั้นอันนี้ผมก็เลยกลับบอกว่าเราจะหลุดกลุ่มคือสมมติแล้วถ้าบอกว่าเรื่องการที่บอกว่าเราวางเรื่อง geopolitics เราโคตรเก่งเลยไม่เถียงอะ
ค่ะ
แต่ว่าไอ้เรื่องการพัฒนาประเทศเนี่ย ถ้าต่างที่นักเศรษฐศาสตร์เขาดูไว้ก็คือว่าเอเชียขึ้นมาคุมโลกแน่นอนแต่ไทยหลุดกลุ่ม เรายอมรับได้ไหมประเทศที่เมื่อก่อนเนี่ยเราอาจจะแบบดูว่าเราอาจจะไม่ให้ราคากับเขาเมื่อตอน1985ตอนที่ญี่ปุ่นเข้ามาเรานี้ยิ่งใหญ่มากทุกคนมองว่าเราจะเป็นบอกว่าญี่ปุ่นประเทศต่อไปจนมาถึงตอนนี้เราจะถูกแซงโดยประเทศที่ก่อนหน้านี้เล็กกว่าเรามาก คือเราหลุดกลุ่ม สรุปแค่นี้ว่าเราหลุดกลุ่มเพราะฉะนั้น เราต้อง พัฒนาแล้วแนวทางการพัฒนาผมว่าอันนี้มันมีตำราในการพัฒนา ซึ่งมันมีตำราในการพัฒนาซึ่งทุกประเทศทำเหมือนกันหมดแล้วถ้าสรุปในคำพูดเดียวก็คือว่าการที่หลุดจากกับดักรายได้ปานกลางซึ่งทุกประเทศใช้วิธีเดียวกันหมด แต่ว่าการทำเนี่ยต้องตั้งใจทำแล้วหยุดทำไม่ได้
อืม
เพราะว่าผมว่าคุณกีตาร์น่าจะทราบคือเราต้องหลุดจากกับดักรายได้ปานกลางให้ได้แล้ววิธีทำมันมีตำราวิธีทำชัดเจนมันมีไบเบิลทุกประเทศที่หลุดก็ต้องทำแต่ว่าการที่ทำเนี่ยมันต้องต่อเนื่องทุก รัฐบาลต้องต่อเนื่องทุกรัฐบาลแล้วปัจจัยที่สำคัญผมก็เห็นว่าที่เราขาดก็คือเรื่องคน แล้วการพัฒนาคนถามว่ามันยากไหมก็บอกว่าไอ้การคิดค้น AI มันคงยากกว่าด้วยอ่ะการพัฒนาคนก็คือแค่ตั้งใจทำ allocate งบประมาณแผ่นดินส่วนหนึ่งมาแล้วทำทุกปีทุกปีเป็นเวลา20 ปีอย่างที่บอกตั้งใจทำอย่าง อย่าง ดุเดือดอย่างเด็ดขาด
ค่ะ
มันก็เกิดถูกไหมมันไม่ใช่ว่าเฮ้ยฉันกำลังคิดวิธีรักษามะเร็งหรือฉันคิดยังไงคือถ้าทำได้อะพอเวลาผ่านไปมันก็เกิดอันนี้คือสิ่งที่บอกว่า
ใช่
มันต้องทำเพราะว่า คือต้องพูดอีกมุมหนึ่งนะอย่างมาเลเซียก็ประกาศว่าเขาจะหลุดจาก middle กับดักรายได้ปานกลาง middle income trap ตอนแรกก็ประกาศไว้ 2025 แต่ตอนหลังเขาก็เลื่อนแล้วบอกไม่ทำไม่ทัน ตอนนี้เป็น 2030 มั้งจะหลุดจาก middle income trap ประเทศเวียดนามก็เหมือนกับจะประกาศแล้วประเทศไทยเนี่ย จำไม่ได้เคยประกาศป่ะผมไม่แน่ใจคุณนิต้าเคยประกาศไหมประเทศไทยจะหลุดจาก middle income trap หรือเปล่า แล้วทันทีที่หลุดจาก middle income trap นะไอ้ปัญหาอันหนึ่งก็คือที่เราเจอโจมตีจากสินค้าจีนก็จะหมดไป เพราะว่าการที่เราถูกโจมตีโดยสินค้าจีนเนี่ยเพราะว่าข้อหนึ่งค่าแรงเราแพงแต่ skill เรา ไม่ได้ดีขึ้นมาแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราหลุดจาก middle income trap นะค่าแรงเราแพง skill เราสูงเราจะไม่ทำสินค้าประเภท Temu เราจะทำสินค้าในประเภทที่มันมี
ค่ะ
value สูงขึ้น แล้วเราจะไปแข่งในอีกลีกหนึ่งซึ่งมันเป็นสิ่งที่จริงความจริงแล้วประเทศไทย ควรจะเริ่มต้นพยายามหลุดจาก middle income trap ตั้งแต่
อืม
1985 แล้วแต่ว่าไม่เคยหลุดเพราะฉะนั้นเราก็
ค่ะ
ตั้งแต่ 1985 จนถึงปัจจุบัน 35 ปีนับถูกเปล่าเนี่ยเรา เกือบ 40 ปีแล้วเรายังแข่งอยู่ในตลาดเดิมเราไม่เคยหลุดขึ้นไปสู่ตลาดของ ประเทศที่ร่ำรวยด้วยจนคนเขาก็อันนี้ก็คุยยาวเขาว่าประเทศไทยเราจะแก่ก่อนรวยอย่างเงี้ยประเทศอื่นเขารวยก่อนแล้วค่อยแก่มันจะกลับมาสู่เรื่องนั้นแล้วผมก็เลยก็กลับมาคือว่า เรื่องgeopolitics เรื่องอะไรก็ตามเอเชียจะครองโลก ไทยหลุดกลุ่ม อันนี้ชัดเจนไหม
ชัดเจนมากๆชัดเจนมากๆนะคะนี่เป็นสิ่งที่เราฟังแล้วนะคะคือเหมือนกระแทกแรงๆนะคะให้เรา ได้รู้ถึง status นะคะข่าวที่บอกว่าเอเชียจะรุ่งเรืองนะคะนั่นเป็นสิ่งที่เราควรยินดีนะคะแต่ว่า ข่าวที่อาจจะไม่ใช่ข่าวดีเท่าไรก็คือเราไม่ได้เป็นกรุ๊ปนั้นนะคะเราจะหลุดกลุ่มที่จะพัฒนานะคะเป็นหน้าที่ของเราแล้วนะคะว่าเราจะแก้โจทย์นี้ได้ยังไงหลุดจากรายได้ขั้นกลางพัฒนาคนที่เป็นทุนที่สำคัญที่สุดนะคะด้วยสิ่งที่เป็นเจตจำนงทางการเมืองที่เข้มข้นนะคะ political will ที่ต้องทำแบบต่อเนื่องนะคะทั้งในฝั่งของรัฐบาลนะคะตัวของภาคเอกชนประชาชนนะคะเราก็คงต้องร่วมไม้ร่วมมือกับการพัฒนาขบวนนี้ด้วยนะคะวันนี้ได้ความรู้หลายเรื่องทั้งเรื่องของเทคโนโลยีเรื่องของ
อืม
geopolitics ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการพัฒนานะคะแล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือโจทย์ใหญ่ของเราที่ต้องพัฒนาให้ทันอาเซียนพัฒนาให้ทันเอเชียทั้งเรื่องของเทคแล้วก็เรื่องของคนด้วยนะคะขอบคุณอาจารย์อาทิตย์มากๆที่วันนี้พูดคุยกับเรานะคะหวังว่าโอกาสหน้าจะได้คุยกันอีกค่ะอาจารย์ขอบคุณค่ะ
ใช่ครับ ครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับ